สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ Big NapatViral Story นะฮะ แล้ววันนี้นะครับอยู่กับ สอง นักแสดงนำนะฮะจากซีรีส์แห่งปีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผม นั่นก็คือ
My Stand-in ตัวนายตัวแทนครับผม
มาซาดินตัวนายตัว
แนะนำตัวดีกว่าอ่าโอเค
อัพภูมิพัฒน์ครับผม
ครับภูมิภูริพันธ์ครับ
ครับผมโอเค ก็ได้เจอน้องอัพไปละทีหนึ่งนะครับผมซึ่งดีใจมากได้กลับมาเจออีกรอบหนึ่ง
ครับผม ใจครับดีใจครับ
ส่วนน้องภูมิเราเพิ่งเคยเจอกันเนาะ
เพิ่งเคยเจอกัน
เรียกพี่บิ๊กก็ได้นะครับโอเค
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่บิ๊กครับ
โอ้เช่นกันเช่นกันโหตื่นเต้นมากเลยเห็นทั้งสองคนเล่นด้วยกันแล้วแบบจริงๆแอบดูตัว teaser มาแล้วเหมือนกันแล้วว้าวมันแบบ มีความแบบว่า action มีความแบบว่าเฮ้ยมีความต้องเขาเรียกว่าต้องทุ่มเทเยอะมากเหมือนกันอยากจะให้พูดถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง
ก็เป็นเกียรติมากครับผมแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้
เล่นคืน
<laughs> เชื่อโอ้โห
เล่นคืน
โอเค
ตีมติก
เออเห็นไหมนี่ขิงนอกจอเนี่ยดูดิเออ
ดีใจนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทุกคนที่ได้รับบทบาทในเรื่องนี้ก็ดีใจเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันเป็นมันเป็น
ครับ
มันเป็นซีรีส์ถูกดัดแปลงมาจากนิยายเนาะของจีนเนาะก็แบบว่า
อืมอืม
ดังมากอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบว่า
อืมกดดันอ่ะเนาะอืม
ยิ่งทำให้แบบทุกคนแบบทุ่มเทแบบเต็มร้อยใช่ครับ มาก
อืม
คือรู้สึกดีใจมากๆมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือพอเราหลังจากที่ผมได้รู้ว่าโอ้โหมันเป็นนิยาย ไอ พี จากจีนที่แบบดังมากๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเกียรติมากที่แบบว่าพวกนักแสดงทุกคนรวมถึงเราครับได้ได้ได้รับเกียรติในการเล่นบทนี้
อืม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 
ครับผม
ครับผมเผื่อใครไม่ทราบนะทุกคนเขามีสถิติมาเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนวนิยายจีนที่ฮิตตลอดกาลนะมาจากชื่อว่า Stand in Ship ผู้เข้าอ่านคือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง
ครับ
คุณพระ <laughs> คือแบบว่าตอนแรกจะถามน้องๆเหมือนว่ากดดันหรือเปล่าแต่ว่าอัพพูดมาเองว่ากดดันเลย
กดดันกดดันแล้วกดดันเลยกดดันเลย
<laughs> โอเคแต่ว่า
แล้วแต่ว่าก็พยายามผลักเปลี่ยนให้เป็นแรงผลักดันทำให้เราแบบเต็มที่มากขึ้น
เออใช่เฮ้ยแต่ว่าดูจากเวอร์ชั่นที่ออกมานี่คือรู้สึกว่ามันไม่น้อยหน้าใครแน่นอนอะ
ครับ
เนาะเพราะว่าเฮ้ยแล้วก็แบบคิวบู๊อะไรอย่างเงี้ยครับแอคชั่นต่างๆเล่นเองไหมหรือว่ามีแบบ
ครับ ครับ นี่เลยต้องคนนี้เลยคิวบู
stand-in หรือว่าไงฮะ
คิวคิวบูเล่นเองแล้วก็มีอ่ามี
อืม
stand-in แล้วมี stunt ด้วยครับเพราะว่า
ครับ
บางฉากเนี่ยอันนี้ต้องบอกตรงว่าผมไม่สามารถจริงๆฉากที่มันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็อ่าใช้คนที่ไม่มีความสามารถไม่ได้เลยหรือว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
อืมอืม
เออ
อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่
แบบ
ว้าว
การตกบันไดก็จะมีวิธีแบบว่า
ใด
เออเออ
ใช่ครับโอ้แบบโหดมากโหด
เฮ้ยแต่ว่าพี่ไม่เคยเห็นอัพเล่นใน feel ประมาณนี้เนาะแบบแอคชั่นขนาดเนี้ยหรือป่ะหรือว่า
ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยครับไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยใช่ไหม อ๋อเออ
เหนื่อยครับเหนื่อยง่าย <laughs> ปวด
เออคือแบบว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการพลิกบทบาทเหมือนกันแล้วก็เป็นการ
แต่ว่า action ต้องคนนี้เลยครับผมส่วนส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยมี action มาก
อ่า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 แสดงเราลุยเยอะ
ๆดราม่าดราม่าหนักครับ
ได้ดราม่า
อันนี้ดราม่าอันนี้ดราม่านี่แอคชั่นพออยู่ด้วยกันก็
มันก็ดราม่าพอกันครับผม
โอเค
อันนี้รับบทหนักไป
เออ
ไปรอดูเลยนะฮะคือเรารู้สึกว่าแบบตัวละครที่เรารับบทอยากอยากให้พูดถึงตัวละครนิดนึงเนาะว่าตัวละครแต่ละคนชื่ออะไรบ้างแล้วก็เขาคือใครอะไรยังไงเพราะมันจะมีคนที่ตายในเรื่องด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อ่าลองลอง
อ่าครับ
ครับอ่าภูมินะครับรับบทเป็นโจนะครับโจก็เป็นอ่าคนธรรมดาคนหนึ่งเลยครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าโจเนี่ยอาจจะไม่ได้มีครอบครัวเพราะว่าเติบโตมาด้วยด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กเพราะงั้นโจอาจจะมีภูมิต้านทานที่อาจจะดีกว่าคนทั่วไป
เล่าให้หน่อย อืม ครับ
บ้างนะครับเพราะฉะนั้นอ่าการที่โจโตมาแบบนี้โจค่อนข้างผ่านเรื่องทางโลกมาเยอะโจจะเป็นคนที่เข้าใจในหลายๆสิ่ง
อืม
ซะมากกว่าแล้วก็เป็นคนที่ คนรอบข้างชอบอยู่ด้วยและสบายใจเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
nice คนหนึ่งครับ ใช่
อืมครับผมโจใช่ไหมโอเคครับ
ขอนิดนึงครับคือโจเนี่ยจะเป็นที่คนที่เชื่อเรื่องความรัก
ได้ เฮ้ย
ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากๆใช่
ครับ
เฮ้ยอยากดูเลยเรารู้สึกว่าพอเราเราเจอ feel เนี้ยเราชอบตัวละครคือการที่ดูหนังหรือดูซีรีส์แล้วเราจะเอาใจช่วยตัวไหนอะเนี่ยมันต้องมี inner ที่ซ่อนไว้ซึ่งอันเนี้ยเห็นเลยว่าแบบเออพอเราพูดอย่างนี้
อันนี้น่าเอาใจช่วย
แล้วเราอะ
น่าหยิกหลัง
<laughs>
ก็เป็น
เอออ่านไหนลองว่ามาดิ
หญิงก็เป็นอ่า ลูกคุณหนูเอาแต่ใจ
ครับ อืม
อยากได้ต้องได้เดี๋ยวนี้เท่านั้นจะเอาเลืยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ ม
ก็ ครับน่าหยิกหลังอยู่ครับ
<laughs> เฮ้ยแต่ดูอัพแบบว่าเล่นได้นะ feel เนี้ย
แต่ว่าแต่ว่ามันมีแต่ว่ามันมีแบบว่ามันมี เบื้องหลังของตัวละครอีกที่เดี๋ยวมันจะค่อยๆ
อืมอืมอืม
unfold ออกมาในระหว่างทางตลอด สิบสองอี
อืม
พี ก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามดู
เล่าเรื่องแบบย่อๆได้ไหมแบบ synopsis ย่อๆอะไรอย่างเงี้ยว่าประมาณไหน
ก็โจเนาะเรื่องราวก็
อืม
โจ
อืม
จะเล่าผ่านโจเนาะโจก็จะเป็นแบบว่าเป็นสตันแมนนี่แหละที่
ครับครับ
คนหนึ่ง
วันหนึ่งได้มาเจอกับหมิง
อืม
แล้วก็โอเคมาตกหลุมรักกันแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้
โจเสียชีวิต
โจเสียชีวิต้
โอ
ก็วิญญาณของโจก็กลับเข้ามาอยู่ในร่างใหม่
แล้วจะเป็นยังไงก็ต้อง
อ๋อ
ต้องเราติดตาม
ติดตาม
ต้องติดตามเนาะอืมโอเคโหฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยนี่มันเป็นพล็อตล้ำเหมือนกันนะ
ใช่
โรแมนติกดราม่า
แฟนตาซี
แฟนตาซีแอคชั่น
มาหมด
มาหมด
อืมรอรอลุ้นเลยครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
โอเคนะฉะนั้นก็ให้พูดแบบฝากกับทุกๆคนหน่อยครับผมที่จะมีโอกาสได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วว่าเฮ้ยมาช่วงไหนอย่างไรนะครับเพราะฟังดูแล้วน่าสนใจละ
ครับ
จริง
ครับก็ซีรีส์เรื่อง My Stand-In นะครับ ตัวนายตัวแทนจะออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับผมเวลาสองทุ่มที่
ไอชีอีครับผมแล้วก็เว็บไอ
ครับผมแล้วก็เว็บ
คิว ดอท คอม ก็
อืม
ฝากหน่อยฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าก็ฝากเอาใจช่วยโจด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องหยิกหลังเยอะนะครับหลังแดงไปหมดแล้วครับตอนนี้
ฟัง ด้วยนะฮะ
<laughs> ก็
โอเค
อยากให้ทุกคนได้มาดูเพราะว่าผมเชื่อว่าการเล่าเรื่องของเรื่องนี้ก็แปลกใหม่
เออ
การเล่าเรื่องผ่านภาพก็แปลกใหม่สีเสือทุกอย่างฉากแอคชั่นสวยงามที่ผมกำกับ
อ๋อ อ่า
พี่จีจ้าแบบมาดีไซน์ให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
ก็มีก็ครบแล้วก็
อ่า
ไม่ว่าจะดราม่าก็ดราม่าสุดแบบ มากๆโรแมนติกก็สุด
อืมวิธีร่วมงานกับพี่โขมอย่างเงี้ยแบบโอเคไหมแบบพี่โขม ร่วมงานยังไงแบบดุหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับแบบเออ
โอ้นี่ต้องถามคนนี้เลย
โอเคมากๆครับอ่าพี่ผมจะมาในส่วนของคิวบูแล้วก็คือได้เห็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นแบบการทำงานที่รู้สึกว่าโอ้โหมันมันว้าวกับตัวภูมิมากเพราะภูมิก็ไม่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ได้ทำแบบนี้เลยก็ต้องขอบคุณพี่โขมมากๆครับที่ที่ได้แบบว่าได้เข้ามาได้ได้ร่วมงานด้วยกันเป็นเกียรติมากๆครับ
อืม อืม ครับผมดีใจมากๆเลยครับผมก็อ่ะโอเคครับผมอย่าลืมติดตามนะฮะ My Stand-In ตัวนายตัวแทนนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณกับน้องๆมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ